แต่มารีวิววันนี้แต่ทุกคนสงสัยไหมทำไมผมมีตรงนี้ เพราะว่าผมวิ่งแล้วก็สะดุดล้ม
อ๋อ
ให้ไม่ให้มีการเสียเวลาก็กินกันเลยครับ
มาชิมอะไรครับวันนี้ เอ็น เจ อะ
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้เป็นวุ้นเหรอ
ไม่ใช่ครับดอกไม้จริงๆ
อืม
อ่าค่ะ อืม
อืม
อันไหน อืม ตรงกลางอืม
รสชาติเป็นยังไง หอมหวานไหม
อันเนี้ยผสมเหมือนกล้วยผสมสตรอเบอรี่หน่อยๆส่วนอันนี้เหมือน
อืม
ผสม กะทิกับสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อ แล้ววิเคราะห์ออกมาแล้วมันอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ลองอันนี้ดูบ้าง
วุ้นเขาทำมาได้สวยและละเอียดมาก อือหือเหมือนดอกไม้จริงๆเลยนะ
อันนี้รสชาติก็เหมือน
อืมคิดนานขนาดนี้อร่อยไหมเนี่ย
เราจำชื่อไม่ได้
ไหนขอชิมบ้างสิ เดี๋ยวคนขายขอชิมบ้างสิ
อืมเอาเยอะขนาดนั้นสิ เพราะเราเป็นนักชิมนะ
โอ้ย
นักชิมเขาไม่ได้กินขนาดนั้น
อ๋อนักชิมเขาชิมนิดเดียวใช่ไหม
ใช่ทำไมทำขนาดนั้นได้ไง
มะพร้าวครับ
พร้าวเหรอฮะ ข้าวมันมะพร้าว ขอลองกินข้าวมันดูสิ
อืม
อืมมะพร้าวก็
อืมหอมหวานอร่อย หอมชื่นใจ
อืมข้างล่าง แปลกค่ะ
นี่มันรายการ เอ็น เจ Eat แหลก
นี่ไงหน้าเห
หน้าแหกด้วย Eat แหลกหน้าแหกชวนกินเลยนะจ๊ะ โอเควันนั้น เอ็น เจ ขอจบรายการ
อืม
Eat แหลกก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวของกินแบบใหม่ ให้มัน เจ๋งกว่านี้
อืม
โอเค อย่าลืมอะไรนะ
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ